สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ผม นายแดงเถือก เฮ้ยหมุนไม่ได้ ปึ๊บควง พี่แดงจะไปจัดการเอง ลุยแล้วลุยแล้ว วางกับดักก่อนวางกับดักก่อน ไอ้วางตรงนี้เอ้ย บังอาจ หรือบังอาจตีจะไปทางนี้ดีกว่า เอ้ย ตีมันเลยตีเลยบังเหรอบังเหรอ บอกว่าอย่าบัง มาครับลุยเลย ลุย <laughs> มีต้นไม้นะหรือมีเสาธง ธงอะไรเนี่ยเอ้ยถือดีๆเดี๋ยวก็ทิ่มหลังหรอก อ่ะ <laughs> ทิ่มเพื่อนตัวเองเป็นชีวิตจิตใจไอ้แดงเอ๋ยไอ้อ่ะลุยเลยไอ้แดงคนเดียวลุยเลยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยเอ้ย มันมาแล้วว่ะนี่วางเลยวางกับดักรอ ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย เฮ้ย นี่ เพื่อนตีทำไม ไอ้แดงหลบแล้ว เอาเหรอเอาเหรอ เอ้ย ไอ้ เฮ้ยอย่านะ ไม่ ไอ้นี่นี่ พี่แดงขอพักก่อนพี่แดง แดงดาแดงดา แดงดาแต่ไม่ดาแดงเฮ้ย ก็มีอย่างนี้ด้วยเอาลุยแล้วเอาแดงลุยแล้ว ไอ้หมามนุษย์เตี้ยมนุษย์ถ้ำ มนุษย์ปินสโตน ยุคหินปินสโตนไอ้ตัวเล็กตัวเล็กไอ้ เฮ้ยมันบุกทะลวงมาแล้วไป เฮ้ย โอ้ยนี่มันร้อนโอ้ย แดงแตก ไป โอ้โดนยึดแล้วเนี่ย โดนไอ้เงินยึดแล้ว ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ฮึบ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ตายแน่เองทำไร ดูพวกข้าดูพวกข้ามาเต็มเลยนี่โดนไปหนึ่งที นี่เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ทำอะไรทำอะไร นี่ ลุยเลยลุยเลยเราทีมแดง นี่ก็ไม่ได้เก่งเท่าใดเลย เอาทำอะไร เอาติด เฮ้ยมันจะตายแล้ว
何？お前はもう死んでいる。
โอ้ตีนเต็มเลยถอยเลยครับ เออ เมื่อกี้ หลบเข้าไปเจอตีนเต็มเลย เอ้ย ไม่แล้ว ไปซ่อมไปซ่อม <laughs> อันนี้ควงพร้อมกันเลย ซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้นี่หว่ามันเป็นเอ้ย โดนคุณแม่มาโดมาด้ามาด้ามาดีฆ่า ไอ้หมา ขอขึ้นไปด้วยคนเอ้ยไอ้นี่ ไอ้ ไอ้แดงก็เอาว่าไอ้แดงก็มานะ มาเลยไอ้น้ำเงิน ไอ้แดงกับไอ้เขียว มาดิมาดิมาดิ เอ้ย ธนูหลบก่อนไอ้นี่มันเล็งเหรอไอ้สเต็ปจุก จุกหลอก เออ เฮ้ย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  หมาหมาเหรอ เออ เสร็จโจร อุ้ยแดงตัวนี้แหละ จะบั่นทอนหัวเจ้า โอ้ยเพื่อนโดนบั่นแต่หัวขาดไปแล้ว อี ให้เกือบตายเกือบตาย ทุบม้า หมาเจ็บหมาเจ็บเราต้องฆ่าทิ้งครับ ดูโหดร้ายเลยเรา หลบหลบ การเนียนวิถีนินจาของไอ้แดง มาไอ้แดง เยอะเหรอเยอะนักเหรออ่ะ อีหินหล่นทับไปดิเจอพลัง เฮ้ยอันนี้ไม่พลังแล้ว เอ้ยเอ้ย กลายเป็นว่า ไอ้แดงจะแพ้ได้เหรอเนี่ยฮะ พี่แดงมาหน่อยพี่แดงไอ้ควงอะควงโชว์ วิชายุทธวัดเส้าหลินไอ้ พลังทุบกำแพงเมืองจีนเอ้ยโดนเพื่อน ไอ้นี่ไอ้ไหนเนี่ย โอ๊ย ไม่ได้แล้ว ใครมันเนียนก็ต้องโดนกับดัก เพื่อนมาโดนนะ ไอ้นี่ตัวดำตัวดำ ไอ้ไอ้ ไอ้ ปีเตอร์แพน ไอ้ปีเตอร์แพนมันมา กลับมากับพุทธโพ ไปพักพวก ไอ้ งงงใครทุกงงอะเดแดงหาเรื่องแม้ทั้งทีมตัวเอง นิสัยไม่ดีนะครับอย่าไปทำ ไอ้มาเลยไอ้เฮ้ย ไอ้ใครมัน ธนูก็ยิงเยอะแยะเลย ไอ้ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ ถอยดิครับ ถอยดิครับ ไม่อยู่แล้วเยอะขนาดเนี้ย นี่เอ้าเฮ้ย <laughs> เพื่อนไปโดนเฉย เอ้ยไปลูกน้องไปสู้ ตาไปสู้ ยืนดูอย่างนิ่งๆและสงบใจ พร้อมกับถอนหายใจและนั่งสมาธิ รอคนนั้นแหละนี่ตัวจริงมาแล้ว ไอ้ตัวจริงอ่ะเขามาตอนท้ายตำรวจเขามาตอนท้ายตำรวจไทยเฮ้ยเพื่อนตัวเองทางนั้น รอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่โอ้ย ใครมันยิงจังเลย เดี๋ยวโดนโมโหหลวงบทไหมเนี่ยฮะ ใครมันยิงไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอลงไปดิ ตาม ยิงข้าเหรอยิงเหรอ ตามยันบ้านเกิดอ่ะพลังแห่งการโมโห ประชากรทหารเริ่มลดลง ต้องไปจัดการประชากรมัน โดยที่ต้องไปยึดป้อมนู้น แต่ทำไม่ได้เลยทีมเรา ลุยหน่อยพักพวกเฮ้ย เฮ้ย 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 โดนมันบั่นหน้าทีนึงถอย หน้าแหก เต็มเลือดเลย ลุยกันหน่อยสิครับ มันก็ยิงอย่างเลยเนี่ยยากด้วย ม้านี่ก็วิ่งจัง ลุยเองไม่มีใครลุยลุยเอง เฮ้ย คือ สามตัวบรรลุจักกันตัวนาย ทหารเราลดน้อยจน น้อยจนแปลงมาแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันเซียนทำเป็นหลอก เอามัน เฮ้อ อีกควงเป็นอย่างเดียวแต่ฟันไม่เป็น ชนนี่ชนนี่ล่า มา มาดิ มาโหดเหรอ รอเลยไอ้หมา การเจ้าให้ได้ สนแล้วเอาม้าเนี่ยแหละฮะ ไม่สนแล้วทีมจะแพ้หรือชนะ ไอ้ม้า เฮ้ยบัง ทีมไหนเป็นทีมไหน ไอ้ โมโหแล้ว ไอ้น้ำเงิน น้ำเงินเนาะดีแดงแดงแดงไม่ใช่ ไอ้นี่เหรอ ดู เอาจริงแล้ว เมื่อการเอาจริงทำให้เราตายได้ ตายแบบไม่รู้ตัว เฮ้ย ผมมันบั่นหน้าทีนึง อ้าวหลอกหลอก มีเพื่อนจ้ามีเพื่อนจ้า เฮ้ยขอบ้างดิขอบ้างดิเอ้ย กลับมาแล้วอยู่ดีมันก็โหดเว้ย ไอ้ใครมันควันเนี่ยฮะ ไม่ต้องสนแล้วลุยเลยลุยอย่างเดียว เอ้ยนี่ ใครมันบั่นทอนหัวเรา โอ้ย ฮึบ <laughs> ตบเกรียนสักทีหนึ่ง อันนี้เหรออันนี้เหรอ โดนแน่มา เออไอ้มา ไม่ไหวแล้ว เอ้ยมาดิมาดิมาดิหยุดหยุดตรงนี้นะหยุดหยุดตรงนั้นแหละ แก้แค้นอ่ะไอ้ย้ำมันต้องย้ำอ่ะ เฮ้ย อาจ ปุ๊บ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  ข้ามาได้เราก็พอใจแล้วไปทางนู้นดีกว่าทางนู้นทางนู้น จะแพ้แล้วไม่ต้องห่วง เอามันอย่างเดียวอะ ก็จริงจัง ตีทั้งติดติดทั้งไม้ติดทั้งธนู ติดทั้งติด <laughs> เอ้ยไอ้นี่มันเนียนไอ้นี่มันเนียนอย่าย่อท้อไอ้แดงอะ ไอ้นี่มันไอ้นี่ไอ้ธนูเหรอฮะยิงจังเหรอหนีเลยหนีเลย ตาม ตายแน่ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยติดติด ทุบทุบทุบมัน เอ้ยใครมันปาไฟเนี่ยอะ อย่าไปกลัวแดงขึ้นมาข้างบนได้ปะเนี่ยไม่ได้ ลุยเลยนะลุยเลย ลุยเลย เอื้อ เกาหัวเลยเดียว ไฟคลอกตายเลยเมื่อกี้ไปอะไรกันขอร่วมด้วย ขอร่วมเลยฮะ แพ้โมโห หัวขาด แดงย้ายฝั่งนะ แดงต้อง นี่แดงตัวนี้ ย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งน้ำเงินบ้าง แดงไม่จริงแดงปลอม <laughs> อยากชนะบ้างก็ต้องย้ายมาฝั่งนี้ไอ้สไลด์ขอไปด้วย ไอ้แดงไอ้แดง หรือเรียกว่าไอ้น้ำเงินดี เรียกว่าไอ้แดงทีมน้ำเงิน จะถูกต้อง เอ้ยด่านนี้แหละ ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ในรอบ10 กว่าปี จะมาเราเด็กสร้างบ้าน เฮ้ยมันมาแล้ว อุ้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยขอพักก่อน พักก่อนพักก่อน โอ้โหเลือดเหลือน้อยนิด ไปบวกนี่ มาจะฟันผิดทีเดียวก็ตายละ นี่ผิดสีจำผิดสีดีแดงมาหลายตา แต่ก็ยังแดงอยู่ชื่อยังแดงอยู่ หัวใจแดงตัวน้ำเงิน โดนยำ ยกถังไปไหนเอ้ย ยกถังไปไหนจ้าเงียบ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 อ๋อจะไประเบิดไอ้นั่นน่ะ เฮ้ยน้ำเงินโดนยึดได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไอ้แดงตัวประมงคลมาเนี่ย มาปุ๊บทีมน้ำเงิน โดนยึดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผ่านล่องแม่น้ำแยงซีเกียง เข้าสู่ทวีป อะไร ตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะเฮ้ยทีมเงินนี่หว่าโอ้โหสับสน ว่าเล่นสีแดง นี่สร้างก่อนไม่มีใครก่อสร้างเลย เดี๋ยวเราเองให้เป็นหน้าที่เราเอง ไม่เราก็ทุบอาจจะไม่เราก็ทุบ นี่ repair repair โอเคมีคนระเบิดแล้ว เสร็จเราแล้วพร้อมลุยแล้ว เฮ้ย เอ้ยทำไมเราไม่ได้ฟันสักตัวเลย นี่เอาตัวนี้แหละ เพื่อนเยอะเกิน ไอ้ สะบั้นคอ นักดาบบันโตไซ ดาบที่ไหนถือค้อน ดาบบันโตไซ พร้อมที่จะสะบั้นคอเจ้า เอ้ยเราโดนไม่ <laughs> เกือบ เฮ้ยกับดักนี่หว่า เราก็มีกัน แต่รอเลือดก่อนเลือดเพิ่ม นอนได้อยู่จ้าลุกขึ้นมากันได้แล้ว ยังไม่ทันได้ฟันเลือดก็ลดแหละ ยิงเหรอยิงอ่ะตัวธนูนี่มันยิงนักเลย เอาตัวธนูก่อน โหยแม่นนะมันแม่น มันแม่นมันแม่น ปักที่หลอดลมแต่ก็ยังหายใจได้อยู่ เพราะเราจะไม่มายอมตายง่ายหรอกมาไอ้แดง เฮ้ยเราอะแดง ชื่อแดงใจน้ำเงิน โอ้ยถอย ไม่ยอมตายง่ายแล้ว สายหลบสายหลบ นิบ นี่เจอม้าเป็นไงม้าพยศ มาเลยมาเลย <laughs> เอ้ย มารุมมาตุ้มโอ้โหทีมเงินนี่มันลุมดีจริงๆดีนะที่ย้ายฝั่ง ชอบเลย <laughs> ไป ย้ายฝั่งก็โหดเลยนะต้องรีบจบเสียงอะไรเสียงอะไรอ๋อเนี่ย <laughs> ตกใจหมด อันนี้ไอ้ขอมาดิ เอามาไปแล้ว โอ้โนโอ้โนเฮ้ย จะชนะอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่ใช่ตัวประมงคลแล้วนี่มันตัวนำโชค ไอ้แดง หลวงพ่อแดงวัดนำโชคครับ เอาจริงแล้วมา วางกับดักก่อน สามศพ ใครเป่าแต่ไทยลง นี่ ลุยเลย นี่ ปึ๊บ จัดการจัดการ ธนูเหรอ โอ้โอ้ ไปเอาชัยดีกว่าซึ่งว่าด่านเนี่ยครับ มันจะต้องไปลากไอ้นั่นอะ ไอ้รถลากนั่นน่ะถังระเบิดอะให้ไประเบิดฐานสีแดง นั่นก็คือเราแดงเองจะไปจัดการทีมแดง นี่ คุ้มกันถังระเบิด ทำลายค่ายนรก ไอ้วงสวิง หวด เฮ้ยมันหันกลับมาทีเดียวตายเลยอ่ะ มาเลยละไอ้แดง มันไส้จริงไอ้เนี่ยมันไส้ ก้มทำไม ฮะ มันไส้ไว้เอา <laughs> หมาหลม <laughs> ตัวนี้แหละตัวนี้แหละจังหวะนี้วิ่ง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  บันทอนบันทอนบันทอนหัวใจ เฮ้ยโดนเฉย หลบก่อนหลบก่อนเติมเลือดก่อนเติมเลือดเติมเลือด ลิ้นพันหมดแล้ว นี่ เฮ้ยตัวนี้มันมาบุกทะลวง นี่มาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวแล้วคิดว่าโหด โอ้โหหันผิดทิศผิดทาง เอ้ย อะไรเงี้ยจะชนะแล้ว มาเกมไวเฉย อ๋อรู้แล้วทำไมด่านนี้คนเขาไม่ชอบเล่นกัน มันเกมไวนี่เอง แดงนี่เสียเปรียบ เก็บล่าตัวข้างบน เฮ้ย ไป หลอกล่อให้มันมาโดนไฟ เฮ้ย หินมาแล้วหิน หรือนี่คือยุคหิน ยุคหินที่มีอาวุธหนัก เฮ้ยทำไมเราโดน เฮ้ย สลับกันไปสลับกันมาฟัน หมอนแมน หมาเหรอ เฮ้ยหลบก่อน ตั้งสติ ก่อนสตาร์ท เฮ้ยโดนยังโดนอ่ะ ขอยิงอันนี้ดิ เอ้า ยิงผิดทาง เดินอย่างไกล ไกลแสนไกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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  เฮ้ย โดนเลยกะไว้แล้ว ระยะ projectile มันมาถึง ระยะ45องศา หลบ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 เติมเลือดเติมเลือดรอรีเลือดครับ นูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว ตอนนี้แหละโหยมา มันเยอะมันเยอะ ตั้งหลักตั้งหลัก มันจะมายึดละ เอาเป็นตัวเฝ้านะ บุ้ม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 ก่อสร้างดีกว่า เอาเฮ้ยนี่มันมือ นี่ต้องอันนี้แหละเอ้ย ทำไมเขาชอบมาแทงข้างหลังอ่ะ บวกกันตรงๆไม่ได้หรอ นี่ต้องสร้างให้เสร็จเลย เอามาฟันข้างหลังข้า แดงโมโหแล้วโมโหแต่มาก่อสร้างโมโหต้องไปฟันดิ เขาเรียกว่าโมโหแบบมีหัวคิดครับ ตีไม่โดนเลยทำไม มาแล้ว รีแพ้รีแพ้ ลูกแพ้ลูกแพ้ ทุบอันนี้เหรอ เอาเฮ้ย เกะกะ จะไปก็รีบไป เอ้ยถูไป จะเสร็จสิ้น ได้ตามมาตรฐาน นี่เหรอ อ่ะ ไหนดูดิ อ้าวเฮ้ยไม่โดนเอ้ย <laughs> ทำเขาอีเหนาเป็นเอง เสร็จโจร เฮ้ทำไปทางตัวเองไอ้แดง เอ้ยอะไรข้างหลัง เล่นเอาหาปะเนี่ยเรา ไอ้แดงก็หาเลย เฮ้ย เสียเวลามามากเกินพอเออหินนี่มันย้อยอ่ะหลบทัน เสื้อ ผีแดงโดนแซมฆ่านะครับ เมื่อแดงและแซมเขาได้มาพบบรรจบกัน ความอาฆาตจึงเกิดขึ้นหมา เอ้ย ไม่ได้ต้องลุยแล้ว ขำอะไร ขำเหรอขำนักเหรอนี่ดันแม่งเลยแซมเฮ้ยเมื่อกี้แซมนี่หว่า กูว่าคาด ไอ้แซม เฮ้ยโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร เฮ้ยขอบคุณครับไปทันแล้ว Keep going ทำมันให้ได้ จัดการมันเอ้ย หลบก่อน ฟันแล้วหลบวิถีนินจา นินจานารูโตะ ปลาเหรอ ปลาเหรอ ปลาอยู่ในน้ำ <laughs> ไปแล้ว หนีแล้ว มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยับเข้าไปอีกนิดใกล้ชิดเข้ามาอีกหน่อย เฮ้ย ไปเลยไปเลยม้าเดี๋ยวไปเอาม้าก่อนดีมั้งอ่ะ มาดิมาดิมาเลยมาเลยมาเลย ไม่มานะครับ ได้ยินเสียงม้าแล้ว ไอ้ตุ้มตุ้มต่อมต่อม เฮ้ยแล้วมันเราโดนอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยโดนหิน โดนมนุษย์หินปิ้นสโตนปาหินใส่ เดี๋ยวไปเคลียร์ตัวแดงเนี่ย เหมือนเพื่อนเราจะไม่ไหวนะ เรานี่ก็จะไม่ไหว เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วคู่คาดคนใหม่ คือไอ้ หนุ่มมาปลาย มาเลย หนุ่มมาปลายอ่ะ เสียงอะไรข้างๆเนี่ย มันแห่มันแห่มันแห่ เสียงยังกะ สุนัขหิวข้าว เพื่อนช่วยหน่อย นี่ไปสู้จริงไอ้แดงเอ้ย แหม มนุษย์ไอ้เนี่ย เฮ้ย เก็บก่อนเก็บเลือด อ๋อทีมเดียวกัน ที่เราโดนอะไรเนี่ย เตะโจร นี่รออยู่โหแดงเยอะ เฮ้ยทำมันยาวกว่ามันยาวกว่าครับมันยาวกว่า ของเขายาวกว่า อะไรยาวๆเราไม่สู้นะ นี่โดนเพื่อนแล้ว เฮ้ยบั่นทอน หลบก่อน เฮ้อ หลบยิงปุ๊บหลบยิงปุ๊บหลบยิง เอ้ยหมา เอาอยู่ท่ามกลางทีมน้ำเงินเป็นไงล่ะ แดงแดงเจอแดง ว่าแล้ว นี่ มันปลาเยอะตัวปลาเยอะตัวปลาเยอะแยะ ไป วางเลย มาข้างหลัง ไอ้นี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้ว ตาย โอ้โหตัวแดงเหลือ75ตัว คงไม่รอดแล้วแหละ แต่ก็ดันไอ้นั่นไม่ไปถึงเลยจะให้เห็นระเบิดซะหน่อย ต้องของเราต้องไปดันละ ฮึบฮึบ งง นะโต๊ะ เฮ้ย เขาปลาเยอะ ถึงด่านมันแล้วนะ ทะลวงอย่างเดียว อยู่เลยเพื่อน อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะโหเฮ อะจึกอะจึงตาย อะบึดอะบุยเฮ้ยโอ้ยไม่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  ไฟไหม้นะครับไม่ใช่ไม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 ่ ทำอุปกรณ์ อย่างนี้ เพื่อ เจฟี่ วาร์ปลงมากับชัยชนะ ฮ่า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  ย้ายมาทีมนี้เล่นง่ายเลย <laughs> อย่างเกรียน เราก็ตายเยอะอยู่ดี